สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง หลังจากห่างเหินกันมานานเนาะ แม่เกาะก็คึดฮอดลูกหลานหมดสู่ผู้สู่คน ถ้าติดตาม โอ้ย ยุงตัวจะกินไผไปพุ้นน้อ สิแกงเห็ดให้เบิ่งให้กินนำกันนี่ล่ะ เมื่อคืนฝนตกน้ำเซาะ ไปหากับพ่อใหญ่ถิน แกงเห็ดเผาะหนังนี่แหละ เห็ดเผาะหนัง อ้าว คึดฮอดลูกหลาน กินนำกันเด้อลูกหลานเด้อ นี่ แกงแบบอยู่ไฮ่อยู่นาเฮานี่ล่ะ อยู่เฮือนอยู่ แต่ว่าก็เฮือนติดนา นาติดเฮือนเนาะ แกงได้หลาย มันอยากอันนั้นแน่ตัว มันแห้งมันแล้งหลาย คนลงเดือด เฮาสิตำเครื่องใส่ ปิด ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเนาะ อย่าสิลืมติดตามแม่เกาะ พ่อถิน ฮักอีสานบ้านเฮาเด้อ ฮักแพงแบ่งปันกัน ลูกหลานได้คึดฮอดอยู่ มันนอนหลายช่วงบ่หัน ผู้ถ่ายทำให้เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ ในการเฮ็ดงานมื้อใดหยุดก็จั่งได้เฮ็ด ตำเครื่องแกงแล้วล่ะ กายไปในมือละโคกสากเฮา นี่ เอาลง จะแซ่บเนาะลูกหลานเนาะ แกงเห็ดเผาะหนัง จักหน่อยเห็ดละโงกเห็ดปวกก็เกิดล่ะ บอกถ่าอยู่หั่นอยู่ เดี๋ยวแม่เกาะสิไปเอา ปลาก็หลาย แต่ว่ามื้อนี้กินแกงเห็ดเผาะซะก่อน พ่อใหญ่จะว่าเฮ็ดแจ่วบ่ หึ พริกป่น อ่ะ เอาไปไว้เนี่ย นี่แม่นผักติ้ว เก็บมาแต่นาเฮา ไปเก็บผักอีตู่ บ่ได้ซื้อดอก ไปพุ้น ผูกไว้นำฮั้วนำสวน ไปเบิ่งนำพ่อใหญ่ บัดหาลูกหลานอยากเบิ่ง บ่เบิ่งบ่ ค้านหลายผู้ถ่ายก็ดี มันคือแซ่บแท้เนาะ ไผมักชูรสก็เอาใส่ แม่เกาะบ่มักปานใดเลยบ่ใส่ ก็แซ่บคือกัน แซ่บคนละรสชาติ เปิดนำกัน โอ้ย เป็นตาแซ่บเห็ดเผาะหนัง เอาผักอีตู่ใส่ บ่ได้ซื้อจักแนวดอกมื้อนี้ ชูรสก็บ่ได้ใส่ดอก แซ่บล่ะ นัวล่ะ นำกันตัก โอ้ย พุ้นนะ มาเด้อลูกหลานมากินนำกันเด้อ เห็ดเผาะหนัง คันเห็ดเผาะฝ้ายนี่ดอกขาวๆ เฒ่าแน่ก็แซ่บเด้อเห็ดเผาะหนัง อุ้ย ปิ้งปลากับตำหน่อไม้ส้มมื้อใหม่ มากินนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวกับข้าวนึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ เอา เอา มา มาลูกหลานมา เห็ดเผาะหนัง พัดลมคือไปทางใหม่ มาเอาของมาติดเมื่อวัน
มาพ่อแม่พี่น้องนะ โอ้ยทั้งวันหลายๆอย่างนี่ว่าอย่างบักฮุ่งสุกนี่
บักม่วง
ย่างบักม่วงสุก
พัดลมก็เปิดให้แมงวัน
พี่น้องมา
เอาของมาติดในหน้าตีอยู่หั่น มีอยู่แล้วของติดแมงวัน ไว้มาใส่ให้แม่เนี่ย
จ้ะพี่น้อง
มันร้อน
มา
เว้ย กูจะได้กินข้าวเช้า
ไปพร้อม แก่อ่อนแสมกันพี่น้อง
ใจมันหาลูก
มาพี่น้อง โอ้ยจะมาเป็นวัน
โอ้ย
พี่น้อง
ปิ้งปลาก็มีอยู่ดอกแต่ว่าบ่ได้ปิ้งปลาก็มีอยู่
อ้าวจะแสบ
หอม
น้องมัน
แซ่บในปากเลยล่ะเพิ่นว่า บ่ลองบ่ฮู้ นี่ปลาหนัง ดอกอ่อน แซ่บ เขาก็หว่านกำลังงามก็มีกำลังหว่านมาก็มี โอ้ยแซ่บ แกงเห็ดเผาะ บ่ได้ซื้อหรอกไปหาเอาเอง เห็ดเผาะหนังก็เป็นสีแนวนี่แหละ อ่อนอยู่
น่าก็จำได้กินพอดีพอดี
ได้เห็นบ่ที่แม่นหยัง
อย่างนั้นเนี่ย
อย่าหิมเด้อ
พี่น้องตัดมัน
มันหรือบ่คันอยากปิด มึงมีเต่าเนี่ย กระเป๋ากูบ้าง เอาหินมันตักว่างตักว่าง
โอ้ยเอาแกงมันยังอ่อนกว่านี้
โอ้ย เมื่อแกให้พร้อมมาแกให้ปวก เฮ้ยจังแมงวัน
เสียเวลายามนไหน
ถิ่มช่วงกลางชายร่ำมันห่อนหลายลูกหลานเนี่ยฝนตกมันก็ได้ว่านเขาแล้วเวียก ให้ร้องใจเมฆก่อนเลยเด้อ ติดตามไปเรื่อยๆ คุณหอดวัดสุขุสุคนนะแฟนคลับ แซ่บแซ่บ แต่ว่าสดหลายไว้มันห่อนอยู่
เอาไว้ ต้องเอาใหญ่กว่านี้
ผัดก็ได้ให้พร หนึ่งก้อยก็ได้ ผัดใส่กะเพรา ใส่หม้อกระทะ ดอกอ่อน อากาศครึ้มสะลึมสะลืออยู่เดียวฝนสิตก อย่าลืมติดตามเด้อช่องแม่กอประเทศในอีสานบ้านเฮาแล้วก็ช่องฮักอีสานบ้านเฮานั่นล่ะเบิ่งควบคู่กันไป เพิ่งจังพ้อกันก็ฮักกันหลายๆเด้อลูกหลานเด้อ นั่นล่ะมากินนำกัน พ้อกันคลิปหน้าลูกหลานอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อ จ้า